สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้พบกับผมเฟิร์สช๊อย ไทบ้าน วันนี้ผมก็จะพา มาดูว่านนะครับ ว่านชนิดหนึ่ง เป็นว่านที่ มีความเชื่อในตำนาน แล้วก็มีมนต์ขลังในตัวนะครับ เชื่อกันว่าใครที่ปลูกติดบ้านไว้ ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งปวง แล้วก็ ค้าขาย ร่ำรวย ส่วนว่านชนิดนี้จะเป็นว่านอะไร ไปรับชมกันได้เลยครับ ที่ทุกท่านเห็นนี่คือว่านพญาอื่งนะครับ เป็นว่าน ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เป็นว่านที่มีราคาแพงนะครับ ราคาก็ค่อนข้างแพง สำหรับใครที่กำลังหาซื้อนะครับ ก็หาซื้อได้ ตามเพจ หรือว่า ตาม Facebook ที่เราเชื่อถือได้นะครับ สรรพคุณของเขาทางด้านสมุนไพร ก็รักษาอาการภูมิแพ้ได้นะครับ ผื่นคันตามร่างกาย โดยให้เรานำหัวของเขานี่ครับ ไปบด แล้วก็นำมาประคบ ตามรอยผื่นคันในร่างกายของเรานะครับ ก็หายได้ สำหรับทางด้านมนต์ขลังหรือว่าทางด้านไสยศาสตร์ ในตำนานได้เล่าว่า สำหรับใครที่พก พญาอื่งนี้ไว้นะครับ ก็จะฟันแทงไม่เข้า ยิงไม่เข้า หรือว่าเป็นแค่รอยถลอกตามร่างกาย ส่วนทางด้าน เมตตามหานิยมก็สำหรับใครที่ปลูกไว้ ในบ้านหรือว่า ข้างบ้าน ก็จะแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวง ครับ ส่วนท่านใดที่ทำธุรกิจ ถ้าพกติดตัวไว้ เมื่อไปคุยงานหรือว่าไปคุยธุรกิจ ก็จะสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับดูคลิปว่านพญาอื่งไป นี่ก็เป็นเรื่องเล่าในตำนานนะครับ ความเชื่อในตำนาน ว่าพญาอื่งหรือว่าว่านพญาอื่ง มีความศักดิ์สิทธิ์ มีมนต์ขลังในตัว ใครที่ปลูกไว้ในบ้าน ก็จะทำการ ค้าขายเจริญรุ่งเรือง เสี่ยงโชคเสี่ยงทายก็จะประสบผลสำเร็จ หน้าที่การงานก็ดีนะครับ ส่วนท่านใดที่กำลังหาซื้อ มาปลูกเองที่บ้านก็หาซื้อได้นะครับ ใน เพจ หรือว่า Facebook ที่น่าเชื่อถือ สำหรับวันนี้เรื่องว่านพญาอื่งก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ